สวัสดีค่ะ ชื่อผักบุ้งค่ะ มือกลอง Blues Tape จากสนามหลวงมิวสิกค่ะ
ลองดูและเธอก็จะรู้อย่าหูฟังฟังใคร
เริ่มเล่นดนตรีแบบป สี่ อะไรอย่างเงี้ยคือขอคุณพ่อคุณแม่เรียนเล่นเปียโนก่อน แล้วก็ได้มาตีกลองตอนจะขึ้นม หนึ่ง ค่ะ คุณพ่อซื้อกลองมาไว้ที่บ้าน พอดีว่าเราตีได้ เขาก็เลยส่งให้เราเรียน แล้วก็ประกอบกับว่ามีเพื่อนคุณพ่อคือกลับมาจากต่างประเทศ แล้วเขาก็บอกว่าคนที่เล่นเปียโนอะไรเงี้ยควรจะตีกลองได้ด้วย ก็เลยเป็นที่มาตั้งแต่ตอนนั้น ถามว่าเสน่ห์ของมันคือการตีความกับเพลงหลาย ๆ แบบอะค่ะ แม้ว่าจังหวะมันจะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ตีให้มันไม่เหมือนกันได้ ตอนนี้มีผลงานที่ปล่อยกับสนามหลวงมิวสิกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า เพลง มีบลูจีน เกอิชา ผิดเวลา ความรู้สึกช้า หายไปนานนะคะที่ปล่อยมา แล้วก็ล่าสุดจะมีชิมก่อนที่เพิ่งปล่อยออกมา
จะเริ่มก็ผิดแล้ว ฝืนใจกัน
มันจะอยู่ที่ accent ของของเนื้อเนื้อเพลงนั้นๆนะคะ การที่เราเป็นคนที่สามารถเน้น accent ของตรงถ้อยคำที่ว่ามันสื่อออกไปแล้วอยากให้ทั้งเพลงเนี่ยถูกจดจำว่าเป็นคำนี้อะไรเงี้ย คิดว่ากลองเป็นเครื่องที่ทำให้ทุกคนมาอยู่รวมตัวกันได้ค่ะ มันเป็นย่านเสียงที่ต่างคนต่างจะได้ยินได้ชัดเจนที่สุดในขณะที่เล่นอยู่ด้วยกัน ก็เยอะค่ะ ก็เยอะ เพราะเพราะอาจจะด้วยแบบว่าเราก็เป็นไซส์แบบผู้หญิงไทยปกติอะไรเงี้ยสูงร้อยหกสิบหนักเท่านี้อะไรเงี้ย อย่างบางคนเราก็ไม่รู้ว่าเขาร้องเพลงเพราะนะ ก็มี เราก็จะเซอร์ไพรส์ว่าการที่รู้ว่าคนใดคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเขาร้องเพลงเพราะว่ะอะไรเงี้ย แต่ตอนที่เขาคุยเขาก็คุยเหมือนกับคนปกติอะไรเงี้ย เขาทำอะไรได้ เขาอาจจะแบบมีพลังพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่รู้ คือทุกคนแบบก็ดูเหมือนกันหมดอะไรเงี้ย นึกว่าผู้ชายตีอะไรอย่างเงี้ย เพราะน้ำหนักสูสีกันอะไรอย่างนี้ เท่าที่ได้ยินมาเขาก็จะเหมือนกับมองว่าผู้หญิงอาจจะมีรายละเอียดที่เขาได้ยินอะไรบางอย่าง หรือว่าเทคนิคการซ้อมที่ไม่เหมือนกับผู้ชายอะค่ะ เพราะว่าอย่างผู้ชายอะเขาจะมีแรงอยู่แล้วใช่ไหม เขาก็จะทำในในสิ่งที่เขาแบบทำได้ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เขาคิดแล้วเขาก็อาจจะทำได้เลย แต่ของเราอะมันเหมือนกับว่าฉันจะมีวิธีไหนนะที่จะได้เทคนิคนั้นหรือว่าใกล้เคียงที่สุดในขณะที่ไม่ต้องเปลืองแรงมันทำได้ไหมหรือว่ามันมีมีวิธีการที่มันต้องแบบว่ากว่ามันจะไปถึงมันอาจจะแบบต้องรัดหน่อย มันมีความคล้ายกันเยอะเลย อย่างสถาปัตย์เรามันก็ต้องมีการออกแบบมาใช่ไหมดนตรีมันก็ต้องมีการแบบสร้างเสียงอะไรสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา งานสถาปัตย์ก็เหมือนกับเรามีสร้างโครงสร้างสร้างผนังอะไรเงี้ยขึ้นมาเหมือนกัน เพื่อที่จะประกอบให้มันเป็นอาคารอาคารหนึ่งเพื่อจะประกอบให้มันเป็นเพลงเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะตำแหน่งของเพลงในท่อนนี้ dynamic มันอยู่ถูกที่ถูกทางของมันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อะค่ะ มันก็เหมือนกับคนที่แบบอยากมีวงดนตรีวงหนึ่งอะค่ะแล้วก็ทำมันมาเรื่อยๆค่ะก็เห็นคนส่วนใหญ่เขาก็อยากมีวงดนตรีอะไรของเขาอยู่แล้วแต่ว่าความจริงจังหรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะแบบจะไปถึงจุดไหนอะไรเงี้ยซึ่งอย่าง Blues Tape เนี่ยมันไปจุดประกายความจริงจังก็คือตอนที่เรางานรีวายอะไรเงี้ยเราก็คิดว่านักร้องจะต้องลงตัวคนนี้แล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำมาไม่หยุดแค่นั้นเอง มีกิจกรรมที่เราแบบไม่ไม่เคยทำเหมือนมีคนให้ความสนใจเรามากขึ้นเราต้อง present ตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะในการที่แบบเป็นเข้ามาเป็นศิลปินจริงจังแล้วเราก็ต้องเริ่มสื่อสารกับคน ฟังเพลงเยอะๆค่ะสนุกกับเสียงดนตรีอะไรอย่างนี้เขาก็มองโลกให้กว้างๆขึ้นคิดว่ามันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแบบยึดติดกับอะไรแค่สิ่งอย่างเดียวหรือว่ายึดติดกับแนวเพลงอะไรอย่างเดียวคือเราควรจะคิดว่าฉันเป็นอะไรก็ได้ถ้าแบบอยากจะทำ